สวัสดีครับ การใช้สื่อเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้ เข้าใจและสามารถที่จะบรรจุอิเล็กตรอนลงในระดับพลังงานย่อย แต่ละระดับพลังงานได้อย่างถูกต้อง เรามาดูกันนะครับว่าสื่อชิ้นนี้ ใช้อย่างไรบ้างนะครับ สื่อชิ้นนี้เป็น แบบจำลองนะครับ ซึ่งเราทำออกมาเป็นระดับพลังงานไว้นะครับ ตรงนี้เป็นระดับพลังงาน n เท่ากับ 1 ประกอบไปด้วยออร์บิทัล s นะครับ ตรงนี้เราก็เลยเรียกว่าเป็นออร์บิทัลของ 1s ตัวถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น n เท่ากับ2นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นออร์บิทัลของ 2s นะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น 2p นะครับ ถัดมาตรงนี้เป็น n เท่ากับ 3 ก็จะเป็น 3s 3p 3d ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ เราก็จะมี ตัวห่วงกลมๆตัวนี้นะครับ ให้แทนเป็น 1 อิเล็กตรอน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 1 อิเล็กตรอน และเวลาเราบรรจุอิเล็กตรอนนั้น เราจะบรรจุอิเล็กตรอนเข้าไปในระดับพลังงานที่ต่ำที่สุดก่อนก็คือ n เท่ากับ 1 ตามทิศทางของลูกศรตรงนี้นะครับ เมื่อสัมผัสดูจะมีลูกศรนะครับแหลมๆลงไปตรงนี้ หมายความว่าเอาอิเล็กตรอนบรรจุตรงนี้ให้เต็มก่อน ใน 1s ก็จะบรรจุอิเล็กตรอนเข้าไป แล้วก็วางลงไปแบบนี้หมายความว่าอิเล็กตรอนใส่ลงไปละ1ตัว ทีนี้เราจะมาดูว่าอิเล็กตรอนใส่ได้มากที่สุดกี่ตัวนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปปรากฏว่าตัวที่2ก็ยังสามารถใส่ได้ แล้วปรากฏว่าถ้าเอาตัวที่3ใส่ลงมาปุ๊บไม่สามารถจะใส่ได้แล้ว ดังนั้น 1s ก็จะบรรจุอิเล็กตรอนได้สูงสุด2อิเล็กตรอน นะครับ เมื่อบรรจุเต็มแล้วตามทิศทางของลูกศรนะครับ พอลงมาปุ๊บหมดแล้ว เราก็จะขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ มาสู่ลูกศรอันที่2อิเล็กตรอนหมดแล้วก็จะไปใส่ที่ระดับพลังงาน 2s นะครับ ก็ใส่ลงไป1อิเล็กตรอน นักเรียนสามารถที่จะเอาอิเล็กตรอนใส่ลงไป กี่ตัวก็ได้นะครับ แต่มันจะ มีข้อจำกัดของ จำนวนอิเล็กตรอนที่ใส่เข้าไปอยู่ พอใส่แบบนี้ปุ๊บตัวที่3ใส่เข้าไปอีกไม่ได้ละ นั่นหมายความว่า 2s จะรับอิเล็กตรอนได้2อิเล็กตรอน พอเต็มเสร็จแล้วนะครับเรียนไล่ตามลูกศรไปก็จะหมดละ พอหมดแล้วก็จะมาเริ่มต้นขึ้นมาใหม่ นะครับ มาอันที่3นะครับ ก็จะเอาอิเล็กตรอนไปใส่ที่ 2p 2p ก็ดูนะครับว่าใส่อิเล็กตรอนได้กี่อิเล็กตรอนนี้ใส่ลงไป1นะครับ 2 3 4 5 ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนไม่สามารถจะใส่ได้อีกนะครับ 6 เพราะนั้นตอนนี้ใส่ไม่ได้ละ ดังนั้นอิเล็กตรอนสูงสุดที่บรรจุใน ออร์บิทัลนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ 6 อิเล็กตรอน พอหมดแล้วนะครับ นักเรียนก็ไล่ไปตามแนวเส้นลูกศรนะครับ ก็จะไปเจอที่ n เท่ากับ 3 นะครับ ไปบรรจุที่ 3s ก่อน นะครับ ไปบรรจุที่ 3s สูงสุดก็จะ ได้แค่ 2 อิเล็กตรอน แล้วพอหมดแล้วก็จะไปเริ่มต้นลูกศรใหม่นะครับ ไปบรรจุที่ 3p มีข้อน่าสังเกตนะครับว่าเมื่อบรรจุใน 3p เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่จนเต็มนะครับ พอใส่ที่ 3p เสร็จแล้ว นักเรียนต้องใส่ไปตามแนวลูกศร ซึ่งพอลงไปจะไปเจอในออร์บิทัลของ 4s ก่อนนะครับ ก็จะใส่อิเล็กตรอนเข้าไป แบบนี้ นะครับ แล้วพอ 4s เต็มแล้วนักเรียนจึงจะมาบรรจุอิเล็กตรอนใน ออร์บิทัล 3d นะครับ spd นะครับ อันนี้ 3d เรามาดูนะครับว่า 3d จะรับอิเล็กตรอนได้สูงสุดกี่ตัว นักเรียนสามารถจะเอาอิเล็กตรอนใส่ลงไปได้ เรื่อยๆก่อนนะครับ ใส่ลงไปจนไม่สามารถจะใส่ลงไปได้อีกแล้ว แล้วค่อยเอาออกมานับก็ได้นะครับ พอใส่ลงไปปุ๊บอยากรู้ว่าตรงนี้มีอิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนก็ เอาออกมาแล้วนับดูนะครับ ของ D นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ของ D รับได้ทั้งหมด 10 อิเล็กตรอนนะครับ เมื่อกี้มันอยู่ในนี้นะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะสามารถที่จะจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงาน ย่อยในแต่ละระดับพลังงานได้ถูกต้อง นะครับ เอาแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ ตัวอย่างหนึ่ง สมมุติว่าเราจะจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุฟลูออรีนนะครับธาตุฟลูออรีนนั้นมีอิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมด 9 อิเล็กตรอน นักเรียนก็หยิบอิเล็กตรอนมาทั้งหมด 9 อิเล็กตรอนนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 นักเรียนก็จะมีอิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมด 9 อิเล็กตรอนอาจจะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ใน 9 อิเล็กตรอนก็จัดเรียงเริ่มต้นที่ 1s ใส่ไป 1 2 สูงสุดละลงไปก็จะมาขึ้นที่ 2s ได้อีก 2 หมดแล้วก็จะไปขึ้นที่ 2p นะครับ 4 5 เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนก็จะหมดอยู่แค่นี้นะครับ ดังนั้นนักเรียนก็จะได้การจัดเรียงของฟลูออรีนมาว่าจะเรียงที่ 1s รับอิเล็กตรอนได้ 2 ตัว 2s รับอิเล็กตรอนได้อีก 2 ตัว แล้วก็ 2p รับอิเล็กตรอนอยู่ได้ทั้งหมด 3 4 5 5 อิเล็กตรอนนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานย่อยได้อย่างถูกต้องครับ ขอบคุณครับ